สองร้อยยี่สิบสี่ ตอนแต่ออกมาแค่ แปด ครั้ง แสดงว่าค่าตัวเขานี่ต้องสูงพอตัวเลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องยูกิโอนะครับผมวันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของอนิเมะยูกิโอของภาค Duel Monster นะครับที่มี สองร้อยยี่สิบสี่ ตอนนะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่ว่า Blue Eye Ultimate Dragon เนี่ยมีการปรากฏตัวขึ้นมาทั้งหมดกี่ครั้งนะครับกี่ครั้งและเขาปรากฏตัวขึ้นมาเพื่ออะไรบ้างอ่าซึ่งผมก็คัดออกมาได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก แปด ครั้งนะครับอ่าเฉลยตั้งแต่ต้นเลย Blue Eye เนี่ยถือว่าเป็นมอนสเตอร์ตัวหลักของไคบะใช่ไหมแต่ว่าไคบะเองเนี่ยเขาก็เรียก Blue Eye ออกมาตลอดแหละแต่ว่าถ้าพูดถึง Ultimate นะครับผมจะไม่ค่อยเรียกออกมาครับจากการดูอนิเมะสองร้อยยี่สิบสี่ ตอนผมคัดมา แปด ครั้งนี้ ซึ่งเอาเป็นบทบาทที่ปรากฏขึ้นมานะครับจะไม่นับพวกแบบ flashback มีการพูดถึงมีการกล่าวถึงอะไรพวกนี้ไป คิดว่าคงมีแค่ แปด ครั้งนี้แหละครับแต่ว่าถ้าพลาดไปจริงๆนะครับท่านผู้ชมสามารถเสริมกันเข้ามาได้นะอันนี้นับเฉพาะภาค Duel Monster นะครับยังไม่นับพวกแบบ จี เอ็กซ์ ที่อาจจะมีโผล่มาบ้างหรือภาคอื่นๆเนี่ยอาจจะมีพูดถึงแบบประปรายนะครับเออก็ให้เข้าใจตรงกันตรงนี้ว่าเอาแค่ภาคนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการปรากฏตัวของ Blue Eye Ultimate ทั้ง แปด ครั้งนี้เขาปรากฏตัวขึ้นมาตอนไหนบ้างนะครับแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่ออะไรนะเริ่มจากครั้งที่หนึ่งเลยครับแน่นอนว่าเป็นการ duel ครั้งที่สองของยูกิกับไคบะในภาคนี้นะครับก็คือตอนที่ต่อสู้กันที่ปราสาทเปกาซัสครับคือตัวไคบะเองเนี่ยเขามาท้าสู้กับยูกิเพื่อที่จะเอา Starship เข้าไปต่อสู้กับเปกาซัสในปราสาทเปกาซัสนั่นเองแล้วทีนี้เนี่ยก็บังคับให้ยูกิสู้นะครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยยูกิเองก็รู้แล้วว่าไคบะเนี่ยมี Blue Eye สามตัวเออแต่ว่าเหมือนกับยูกิเองก็จะรู้ว่าไคบะเนี่ยสามารถที่จะฟิวชั่น Blue Eye ออกมาสามตัวนะครับเพื่อที่จะกลายเป็นสุดยอดมอนสเตอร์ Blue Eye Ultimate Dragon ได้ซึ่งณจุดๆนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่า Blue Eye Ultimate Dragon เป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีถึง สี่พันห้าร้อย พลังป้องกัน สามพันแปดร้อย เรียกว่าสูงเป็นอันดับหนึ่งของมอนสเตอร์นะตอนนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีตอนแบบ Five God Dragon มาต่ออีกทีหนึ่งอ่าซึ่งอันนั้นก็จะสูงกว่า Ultimate ไปอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้านับตอนนั้นก็คือแบบมอนสเตอร์ที่จะสามารถล้ม Ultimate ตอนนั้นได้ผมก็ไม่นึกว่ามันจะมีอะไรนะนอกจาก skill พระเอกที่แบบใช้ combo ของครีโบใช่ไหมแล้วก็ใช้ combo ที่ทำให้ Blue Eye Ultimate เนี่ยเน่านะครับเออซึ่งถือว่าการปรากฏตัวครั้งแรกก็ fail เลยนะครับสำหรับ Ultimate นะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเรียก Blue Eye สามตัวออกมาโดยฟิวชั่นให้เป็น Ultimate ใช่ไหมมันจะเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นเพียงตัวเดียวแหละครับแต่ว่าการต่อสู้ที่ Duelist Kingdom นะครับผมมันก็จะมีพวกกลไกอะไรบางอย่างที่แบบแปลกๆนะแบบเอฟเฟกต์ของการ์ดไม่เหมือนกับความเป็นจริงอย่างเงี้ยตอนนั้นเราจะได้เห็นว่า Ultimate นะครับมันมีแค่ตัวเดียวแต่ว่ายูกิโจมตี Ultimate ตอนที่มันเน่าไปแล้วใช่ไหม Ultimate ไม่ตายครับผมยังเหลือสองหัวเออแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมทั้งๆที่มันควรจะเป็นมอนสเตอร์แค่ตัวเดียวนะครั้งที่สองนะครับที่ Ultimate มีการปรากฏตัวขึ้นมาก็คือตอนที่ต่อสู้กับ Big Five นั่นเองนะครับหลังจากที่จบศึกการต่อสู้กับเปกาซัสเรียบร้อยแล้วเนี่ยไคบะกับโมคุบะต้องไปคิดบัญชีกับ Big Five ซึ่ง Big Five เนี่ยถือว่าเป็นผู้บริหารชั้นสูงของไคบะคอร์ปอเรชั่นนะครับแล้วก็เขามีการวางแผนกับเปกาซัสไว้ว่าเปกาซัสจะต้องโค่นล้มไคบะจะต้องโค่นล้มยูกิเพื่อที่จะเอาหุ้นของ ไคบะคอร์ปอเรชั่นไปนะแล้วไคบะก็รู้ว่าเป็นฝีมือของเจ้าห้าคนนี้นะครับแล้วไคบะก็ต้องการที่จะใช้อำนาจของประธานในการปลดห้าคนนี้ออกจากบริษัทไคบะคอร์ปอเรชั่นแต่ว่าไอ้พวก Big Five เนี่ยมันเสนอเกม adventure อันนึงที่ให้ไคบะต้องไปเคลียร์เกมนี้ให้ได้ก่อนถึงจะยอมลาออกจากบริษัทไปหรือจะยอมให้ไคบะเนี่ยไล่ออกจากบริษัทนะครับไคบะก็ไปต่อสู้ในเกมนี้นะครับโดยที่เสียท่าซะก่อนนะพวกยูกิก็ต้องมาช่วยนะครับตอนนั้นมียูกิไมโจโนจิที่เข้ามาช่วยเนาะโมคุบะไปขอร้องไว้แล้วทุกคนก็เข้ามาช่วยจริงๆครับผมแล้วพอทุกคนเข้ามาช่วยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นศึกสุดท้ายที่ต้องต่อสู้กับพวก Big Five พวก Big Five เนี่ยมันเรียก Five God Dragon ซึ่งเป็นมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าเนี่ยแหละไอตัวนี้แหละน่าจะเป็นมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีสูงที่สุดแล้วนะครับพลังโจมตีของ Five God Dragon อยู่ที่ ห้าพัน นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยพวกยูกิก็ต้องใช้มอนสเตอร์มังกรในการต่อสู้ซึ่งมอนสเตอร์มังกรของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่สามารถต่อกรกับ Five God Dragon ได้อยู่แล้วครับแล้วในการต่อสู้ที่เริ่มสูญเสียทุกคนไปใช่ไหมสูญเสียโจโนจิไปไมต้องตายไปโมคุบะต้องตายไปปุ๊บเนี่ยยูกิก็บอกว่าไคบะต้องเรียก Ultimate มาเพราะตอนเนี้ยเราจะต้องพึ่งปาฏิหาริย์ของตำนานในเกมนี้นะครับก็คือเมื่อผู้กล้าและมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดมารวมตัวกันเทพปีศาจก็จะสลายไปนะครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายที่ยูกิได้ยินมาตอนที่แบบระหว่างเดินทางนะแล้วก็ไคบะเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ยอมเรียก Ultimate ออกมาจนได้นะครับตอนแรกไม่ยอมเรียกนะแบบหยิ่งไงอย่ามาสั่งฉันนะนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าพอโมคุบะตายไปปุ๊บเนี่ยไคบะก็เลยต้องยอมที่จะเรียก Ultimate ออกมาแล้วพอเรียก Ultimate ออกมาปุ๊บเนี่ยก็รวมร่างเข้ากับ Chaos Soldier ของยูกินะครับกลายเป็น Master of Dragon Knight นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวของ Ultimate ครั้งที่สองนะครับซึ่งมาเพื่อรวมร่างกับ Chaos Soldier กลายเป็น Master of Dragon Knight ซึ่งอันนี้ก็เป็นไพ่ตายในการที่จะกำจัด Five God Dragon นะครับเพราะว่าเขามีเอฟเฟกต์ที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีตามจำนวนมังกรที่อยู่ในสุสานได้นั่นเองครับการปรากฏตัวของ Blue Eye Ultimate Dragon ครั้งที่สามนะครับก็คือจะเป็นช่วงก่อนเริ่ม Battle City ครับผมพอไคบะเขามีการแบบพัฒนา Duel Disc เขาเนี่ย Duel Disc เนี่ยไม่จำเป็นต้องขว้างไปทุก turn แล้วนะครับก็คือสามารถติดที่แขนได้เลยอ่าพอติดที่แขนได้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถ duel กันได้สะดวกมากขึ้นนะว่ากันไปนะครับและทีนี้เนี่ยมันมีจังหวะที่ต้องทดสอบใช้ Duel Disc นี้กับ Duel Machine ของไคบะ Corporation ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยไคบะเขาต้องการที่จะทดสอบพลังของ Obelisk ที่เพิ่งได้มาจากอิชิสึนะแล้วเขาก็ต่อสู้กับ deck ของตัวเองครับผมแล้วไอ้ Duel Machine เนี่ยมันก็เก่งครับผมแผนเนี่ยมันวางไว้ดีมากเลยนะมีการแบบหมอบ Cyber Pod นะมีการใช้ Lord of Dragon เรียก Blue Eye ออกมาให้ครบสามตัวแล้วพอ Blue Eye มีครบสามตัวปุ๊บก็ฟิวชั่นกันเป็น Blue Eye Ultimate Dragon อ่านี่ก็เป็นการปรากฏตัวขึ้นมาของ Blue Eye Ultimate Dragon ในครั้งที่สามนะครับซึ่งการปรากฏตัวครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้ถูกอัญเชิญโดยไคบะเนาะเออไคบะเขาก็ใช้เทพเจ้าในการที่จะต่อกรกับ Blue Eye Ultimate Dragon ตัวนี้ซึ่งเอฟเฟกต์ของ Obelisk ที่ใช้นะตอนนั้นนะครับเข้าใจว่าเป็นการสังเวยมอนสเตอร์สองตัวแล้วก็มอบความเสียหายให้ผู้เล่น สี่พัน แต่ว่าเอฟเฟกต์ที่อนิเมะให้เราเห็นในตอนนั้นก็คือเหมือนกับพลังโจมตีของ Obelisk เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแล้วก็ต่อย Ultimate ตายแล้วก็ผู้เล่นก็สูญเสีย life point ไปจนเป็นศูนย์นะครับก็คือ Duel Machine พ่ายแพ้ให้กับไคบะในจังหวะนี้ไปอ่าต่อไปจะเป็นครั้งที่สี่นะครับผมครั้งที่สี่ก็คือว่าปรากฏตัวขึ้น ตอนที่พวกไคบะนะครับหลุดเข้าไปในโลกไซเบอร์ของโนอาครับตอนนั้นก็คือว่าพวก Big Five เมื่อกี้เนี่ยที่เล่าให้ฟังนะครับมันมีการแบบจะล้างแค้นพวกยูกิล้างแค้นพวกไคบะที่ทำให้เขาเนี่ยต้องมาอยู่ในโลกไซเบอร์กันนะครับก็เลยแบบไปพึ่งพาโนอานะครับโนอาก็คือจะเป็นเหมือนคู่แข่งของไคบะนั่นแหละอ่าเล่ากันย่อๆตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าการปรากฏตัวของ Blue Eye Ultimate ครั้งที่สี่นะครับก็คือมันเป็นการสาธิตระบบที่ต้องใช้ในโลกไซเบอร์อันนี้ครับผมก็คือระบบที่เรียกว่า Deck Master นั่นเองนะครับระบบที่เรียกว่า Deck Master นี่คือเป็นระบบที่เอามอนสเตอร์หนึ่งตัวมาเป็น Deck Master แล้วก็จะมีความสามารถที่มันแตกต่างกันออกไป ซึ่งตอนสาธิตตอนนั้นก็คือจะมีเหมือนเป็นไคบะที่เป็นภาพ Solid Vision นะครับผมมาแสดงการ duel ให้ดูอ่าซึ่งไคบะไอที่เป็นอ่าใช้เขาเป็นตัวปลอมนี่ละกันนะครับมันก็สามารถอัญเชิญ Blue Eye ออกมาสามตัวแล้วก็เรียก Ultimate ออกมาได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคู่ต่อสู้ที่เป็นคู่สาธิตของไคบะตัวปลอมอันนี้นะครับก็คือจะเป็นนายพลป้องกันสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งเอฟเฟกของไอ้คนเนี้ยมันสามารถที่จะจ่าย life point แล้วก็สะท้อนการโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นได้นะครับแล้วก็พอ Blue Eye Ultimate โจมตีมาปุ๊บเนี่ยเอฟเฟกนี้ก็ทำงานทำให้ Blue Eye Ultimate ถูกกำจัดไปแล้วก็จะเป็นการเคลียร์ให้เข้าใจว่าโอเคระบบ Deck Master คือถ้า Deck Master พ่ายแพ้ไปถูกทำลายไปปุ๊บเนี่ยผู้เล่นจะพ่ายแพ้ทันทีไม่ว่าจะเหลือ life point เท่าไหร่ก็ตามก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ถูกเรียกโดยตัวไคบะเองจริงๆนะแค่โผล่มาให้เห็นมาสาธิตให้เห็นว่าเอ้ยระบบ Deck Master มันเป็นยังไงก็เท่านั้นเลยครับต่อไปก็จะเป็นครั้งที่ห้านะครับผมยังเป็นศึกการต่อสู้กับพวกโนอาอยู่นะครับก็คือตอนนั้นน่ะสู้กับโนอาแล้วแหละนะไคบะเนี่ยพ่ายแพ้แก่โนอาไปนะครับเรียกว่ายอมจำใจพ่ายแพ้เพื่อที่จะปกป้องโมคุบะละกันแล้วพอไคบะพ่ายแพ้ไปเนี่ยโนอามันทำให้ไคบะกลายเป็นหินพร้อมกับโมคุบะเลยทีนี้เนี่ยยูกิที่ยืนดูอยู่ก็โมโหไงทำแบบนี้ได้ยังไงวะนะครับแล้วทีนี้เนี่ยยูกิก็ต้องไปต่อสู้สืบทอดต่อจากไคบะซึ่งในการต่อสู้นี้บอกเลยว่ายูกิลำบากมากเพราะว่า life point มันเหลือน้อยมากไงแล้วโนอาก็เปลี่ยน deck มาใช้ deck Spirit ใช่ไหม deck Spirit มันก็มีความทรงพลังในแบบที่โนอาสามารถดึงความสามารถของ deck นี้ออกมาได้นะครับแล้วยูกิก็ถูกไล่ต้อนไปเรื่อยๆจน turn สุดท้ายแล้วเนี่ยยูกิก็ได้รับแรงใจจากทุกคนไปนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยกลายเป็นหินด้วยฝีมือโนอาหมดแล้วเหมือนกันแต่ว่าในโลกแห่งความทรงจำของยูกิอีกคนนึงนะครับเขาก็ได้ผ่านพบกับทุกคนแล้วก็บอกว่ายูกิต้องต่อสู้ต่อต้องชนะโนอาให้ได้นะเพื่อที่จะช่วยทุกคนนะครับก็ให้กำลังใจยูกิมากยูกิก็ได้การ์ดแห่งการพลิกเกมครับผมก็คือสมบัติจากสวรรค์นะพอได้การ์ดใบนี้มาปุ๊บก็ใช้การ์ดเพื่อที่เพิ่มการ์ดในมือแล้วก็เรียก Blue Eye ออกมาทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วก็ฟิวชั่นรวมเป็น Ultimate ออกมาได้นั่นเองครับพอฟิวชั่นรวมเป็น Ultimate ปุ๊บ Ultimate โจมตีมอนสเตอร์ของโนอาใช่ไหมพอโจมตีมอนสเตอร์ของโนอาเสร็จยูกิใช้คลายการรวมร่าง Blue Eye สามตัวเมื่อกี้ก็กลับมาอยู่บนสนามครับพอกลับมาสู่บนสนามเสร็จปุ๊บก็โจมตีโนอาเพื่อปิดฉากนั่นเองครับเรียกว่าเป็นการเรียก Blue Eye Ultimate Dragon อีกครั้งหนึ่งโดยที่ว่าไม่ใช่เป็นฝีมือของไคบะนะครับคราวนี้ยูกิก็เรียกออกมาแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยยูกิเขาก็ให้แนวคิดว่ามันเป็นการสืบทอดการ duel ของไคบะนี่คือข้ารับใช้ที่แข็งแกร่งที่สุดของไคบะยูกิเองแกก็คงมีความ respect ประมาณนึงแหละว่านี่เนี่ยคือมอนสเตอร์ของไคบะนะเราจะต้องใช้กำจัดศัตรูที่เป็นคู่อาฆาตของไคบะให้จงได้นะครับแล้วก็สามารถเอาชนะโนอามาได้จริงๆนั่นเองต่อไปจะเป็นครั้งที่หกของการปรากฏตัวของ Blue Eye Ultimate Dragon ครับ คือว่าพอเสร็จจากศึกของโนอาไปใช่ไหมก็ต้องมาต่อกันศึกการต่อสู้ของ Battle City นะที่เป็นรอบรองชนะเลิศศึกแรกเนี่ยเป็นมาริกกับโจโนจิสู้กันไปและโจโนจิก็พ่ายแพ้ พอเป็นศึกที่สองปุ๊บเนี่ยไคบะต่อสู้กับยูกินะซึ่งอันนี้ผมเคยทำเป็นแบบการพูดคุยเกี่ยวกับการต่อสู้ของยูกิกับไคบะด้วยนะครับก็ไปสามารถหาดูกันได้นะแต่ว่าในการต่อสู้เนี่ยเราจะได้เห็นการปะทะกันของเทพที่ดุเดือดมากเลยครับโอเบลิสปะทะโอชิริสนะครับแล้วก็พอเทพทั้งสองเนี่ยตีกันแล้วตายไปทั้งคู่เลยปุ๊บเนี่ยยูกิกับไคบะก็ต้องมาใช้ Ace Monster ของตัวเองนะครับไคบะใช้ Blue Eye ยูกิใช้ Black Magician มาปะทะกันซึ่งในช่วงสุดท้ายแล้วเนี่ยไคบะเขาก็อัญเชิญ Ultimate ออกมาจนได้นะครับในขณะที่ยูกิเนี่ยอัญเชิญ Black Paladin ออกมาเพื่อต่อกรกับ Blue Eye Ultimate นะครับอ่าโดยสรุปก็คือว่า Blue Eye Ultimate โดนคลายการรวมร่างกลายเป็น Blue Eye สามตัวนะครับแล้วก็โดน Black Paladin จัดการไปนั่นเองก็จบลงด้วยชัยชนะของยูกินะครับต่อไปก็จะเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับที่ Blue Eye Ultimate Dragon มีการปรากฏตัวก็คือตอนที่ต่อสู้กับดาสนั่นเองนะครับดาสเป็นหัวหน้าขององค์กรโดมานะครับซึ่งองค์กรนี้ก็ก่อตั้งขึ้นโดยดาสนั่นแหละนะซึ่งดาสเนี่ยเขาเป็นตัวตนที่มีอายุมานับหมื่นปีนะครับคือเป็นเหมือนกับผู้ปกครองดินแดนแอตแลนติสยุคโบราณนะแล้วก็มีตัวตนในการที่จะเก็บคืนวิญญาณมาเพื่อที่จะมีเป้าหมายในการ reset โลกมนุษย์แล้วก็พอเจอ last boss ระดับนี้ปุ๊บเนี่ยยูกิกับไคบะก็ต้องร่วมมือกันต่อสู้นะครับโดยที่การต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยยูกิกับไคบะแบบเปิดเกมเร็วมากเลยนะครับเตรียมปิดเกมในฉับพลันเลยก็คือว่าภายใน turn ที่สองนะครับยูกิกับไคบะสามารถอัญเชิญ Master of Dragon Knight ออกมาได้แต่ว่าตรงเนี้ยมันก็จะให้เราเห็นอีกว่าด้วยความที่เป็นแบบบอสระดับนี้นะครับแค่มอนสเตอร์พลังโจมตี ห้าพัน มันกระจอกมากเลยตัวเธอนะแล้วดาสมันก็สามารถจัดการ Master of Dragon Knight ไปได้ง่ายๆเลยครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยจะโจมตีให้ตายไปทั้งๆที่เป็น Master of Dragon Knight แต่ว่ายูกิก็ใช้พายการรวมร่างแยกออกมาก่อนนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็โดนมอนสเตอร์ของดาสเล่นงานอยู่ดีสังเกตไหมว่าพอถึงตรงนี้เราจะได้เห็นว่าไคบะครับเขาก็มีการอัญเชิญ Ultimate ด้วยตัวเองบ้างใช่ไหมแล้วก็บางครั้งก็โดนอัญเชิญโดยคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองบ้างอ่าว่ากันไปแต่ทีนี้เนี่ยเราจะเริ่มสังเกตว่า Blue Eye Ultimate Dragon ที่ออกมาในอนิเมะเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยครับมันไม่ค่อยมีบทบาทที่จะชนะเลยเนาะออกมาครั้งแรกก็เน่าใช่ไหมต่อสู้กับยูกิก็พ่ายแพ้ไปแล้วมาเจอดัสอย่างเงี้ยก็โดนเล่นงานอีกนะครับชนะตอนแค่รวมร่างเป็น Master of Dragon Knight แล้วสู้กับ Big Five เท่านั้นเองครับที่เหลือ Ultimate Dragon โดนตีตายหมดเลยครับผมต่อไปก็จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่เราจะได้เห็น Blue Eye Ultimate Dragon ออกมานะครับก็คือตอนที่ไปต่อสู้กันในโลกแห่งความทรงจำของยูกิอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย ยูกิที่เป็นฟาโรห์เขาก็มีการดำเนินเนื้อเรื่องของเขาไปใช่ไหมพวกยูกิอันสึฮอนดะโจโนจิเนี่ยก็ตามมาด้วยพอตามมาตามไปปุ๊บเนี่ยไคบะมันก็ตามมาด้วยได้เหมือนกันครับผมเพราะว่ามันได้รับไอเทมพันปีมาจากบาคุระเอาไว้นะครับแล้วก็มันไปเจอกับโซกครับผมซึ่งโซกเนี่ยถือว่าเป็น last boss นะครับแล้วก็โซกมันอาละวาดหนักเลยครับผมทำลายเมืองทำลายบ้านทำลายผู้คนนะไคบะเองก็เห็น มีเด็กตายต่อหน้าต่อตาตัวเองไปนะครับแล้วก็โมโหมากพอโมโหมากเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับ boost พลังอะไรบางอย่างขึ้นมานะแล้วก็มี Duel Disk พอมี Duel Disk เสร็จปุ๊บก็สามารถอัญเชิญ Blue Eye ออกมาได้นะครับบอกว่านี่คือร่างวิวัฒนาการที่ข้ามผ่านกาลเวลาไปแล้วก็เรียก Blue Eye Ultimate Dragon ออกมาได้นะครับแล้ว Blue Eye Ultimate Dragon ก็สามารถที่จะต่อกรกับโซกได้ซึ่งอันนี้แม่งแปลกมากตรงที่ว่าโซกอะครับผมมันก็สามารถจัดการกับ Exodia ไปได้นะแต่ว่าก็โดน Blue Eye Ultimate Dragon เล่นงานแบบง่ายๆเหมือนกันอ่าแต่ก็เข้าใจได้แหละว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่น่าจะแข็งแกร่งพอสมควรต่อกรกับโซกได้ประมาณหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยตัวของฟาโรเองเขาก็มารวมร่างกับ Ultimate อีกทีหนึ่งก็คือกลายเป็น Master of Dragon Knight นะครับโจมตียัดโซกเข้าไปอีกทีหนึ่งเออแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้เด็ดขาดนะครับเออแสดงว่า Ultimate Dragon นี่เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อชนะสักขนาดนั้นนะนะยกมาแปดเหตุการณ์นี่คือแบบชนะศัตรูได้จริงๆจังๆนะแค่ตอนที่สู้กับ Big Five แล้วตอนสู้กับโนอาเงี้ยก็ยังไม่ถึงขั้นแบบกำจัดได้เนาะต้องแยกเป็น Blue Eye สามตัวถึงจะปิดเกมได้อะไรประมาณนั้นไปเนาะนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของการปรากฏตัวของ Blue Eye Ultimate Dragon Monster ผู้มีพลังโจมตีถึง สี่พันห้าร้อย นะครับผมแต่ว่าก็อย่างนั้นแหละครับผมก็บทบาทค่อนข้างอนาถนิดนึงนะแม้ว่ามันจะดูแบบน่าเกรงขามขนาดไหนแต่บทเป็นแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับผมกับการปรากฏตัวของ Blue Eye Ultimate Dragon อันนี้นะครับผมหรือมีมากกว่าแปดอันนี้ไหมที่มันปรากฏตัวออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าผมหลุดไปก็สามารถคอมเมนต์เสริมกันเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ